สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้คุณมีนจะพาหนูมาทำใบงานหน้าที่ 6 นะคะ นั่นก็คือเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะลูก พร้อมแล้วเตรียมใบงานเลย หน้าที่ 6 นะคะ เปิดมาหน้านี้เลยลูก โจทย์นะคะเขาบอกว่าให้หนูใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ข้อที่1นะคะเลขที่อยู่ข้างหน้าคือเลข 32 32 นะคะ ส่วนเลขข้างหลังจะเป็นเลขไทยนะคะ ก็คือเลข 23 ใช่ไหมคะลูกหนูยังจำได้ไหมว่าพี่จระเข้นะคะ เขาชอบอ้าปากกินเลขที่มีจำนวนมากกว่านะคะ และเลขที่มีจำนวนมากกว่าจะต้องนับทีหลังนะคะลูก ต้องนับทีหลังนะ ถ้านับก่อนแสดงว่าน้อย ถ้านับทีหลังแสดงว่าเยอะ แสดงว่ามากกว่านะคะเรามาดูข้อ 1 เลขตัวที่อยู่ข้างหน้าคือ 32 และเลขข้างหลังคือ 23 ไทย ระหว่าง 32 กับ 23 เลขไหนที่นับทีหลังลูก เก่งมากเลย 32 นะคะ ให้หนูอ้าปากกิน 32 ไปเลยลูก ต่อไปข้อ 2 นะคะ เลขข้างหน้าคือ 5 บวก 9 นะคะ และเลขข้างหลังคือ 10 ลบ 5เรามาหาคำตอบกันก่อน เลขที่อยู่ข้างหน้าก่อน 5 บวก 9 เลขที่อยู่ข้างหน้าคือเลข 5 ชูขึ้นมาเลยค่ะ บวกกับ 9 นับต่อจาก 9 นะคะ นับต่อจากเลขที่เราไม่ได้ชูนะคะลูก คือเลข 9 นับต่อจาก 9 9 แล้ว 10 11 12 13 14 ได้ 14 ใส่ลงไปในช่องเลยค่ะ และเลขข้างหลังคือ 10 ลบ 5 เจอเครื่องหมายลบกำมือนะคะ อย่าลืม นับ 5 ให้ถึง 10 5 แล้ว 6 7 8 9 10 ดูที่นิ้วเราได้เท่าไหร่ ได้ 5 นิ้วนะคะ ใส่เลข 5 ลงไประหว่าง 14 กับ 5 เลขไหนที่นับทีหลังลูก เก่งมาก 14 นับทีหลัง เพราะฉะนั้น 14 มากกว่า กิน 14 ไปเลยนะคะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ ข้างหน้าอ่านว่าสออีบอ10สออามอ3 13 นะคะ 13 มี 1 นำ 3 เขียนลงไปเลยลูก ต่อไปข้างหลังอ่านว่าสออามอ3สออีบอ10 30 30 มี 3 นำ 0 นะคะ เขียนไว้ด้วยในช่องนะคะลูก ระหว่างเลขข้างหน้าคือเลข 13 กับข้างหลังคือ 30 นะคะ เลขไหนที่นับทีหลัง นับทีหลังคือเลขอะไรเอ่ย คือเลข 30 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น 30 ก็มากกว่านะคะ หรือไม่มีข้อสังเกตอีกหนึ่งอย่างเทคนิคให้เด็กๆรู้นะคะ มันเป็นเลข 2 หลักเหมือนกันใช่ไหมลูกระหว่าง 13 กับ 30 ถ้าเป็นเลข 2 หลักเหมือนกัน ให้หนูดูเลขที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ หนูจำได้ไหม อันนี้คุณมีนขีดให้ดูหนูไม่ต้องขีดนะ 13 เลขที่อยู่ข้างหน้าคือเลข 1 ถูกต้องไหมคะ ส่วน 30 เลขที่อยู่ข้างหน้าคือเลข 3 ใช่ไหมลูก ระหว่างเลข 1 เนี่ยกับเลข 3 เลขไหนที่มากกว่า ที่นับทีหลัง เก่งมากเลข 3 นั่นแหละก็แสดงว่า 30 มากกว่า 13 แน่นอน อาปากกิน 30 ไปเลย เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 เลขที่อยู่ข้างหน้าคือ 193 193 และเลขที่อยู่ข้างหลังเป็นเลขไทยก็คือเลข 193 เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเขามีค่าเท่ากันเราต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ต่อไปข้อ 5 ลูก เลขที่อยู่ข้างหน้าคือเลข 450 ไทย 450 ไทย ส่วนเลขที่อยู่ข้างหลังคือเลข 450 อาราบิกนะคะ มีค่าเท่ากันไหมลูก เท่ากัน ให้หนูใส่เครื่องหมายเท่ากับไปเลยนะคะ ต่อไปข้อ 6 ลูก เลขที่อยู่ข้างหน้าคือ 7 บวก 9 และข้างหลังคือ 9 ลบ 7 นะคะ หนูอย่าลืมว่าหนูจะต้องหาคำตอบในช่องก่อน 7 บวก 9 ชูขึ้นมา 7 นิ้วลูก นับต่อจาก 9 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 16 ใส่ลงไปเลย 16 มี 1 นำ 6 นะคะ และเลขข้างหลังคือ 9 ลบ 7 นะคะ เจอเครื่องหมายลบกำมือ นับ 7 ให้ถึง 9 ไปฉี่เลย นับ 7 ให้ถึง 9 7 แล้ว 8 9 ดูที่นิ้วมือเราได้กี่นิ้วคะ 2 นิ้วนะคะคำตอบคือ 2 นะคะ เลขข้างหลัง ระหว่าง 16 กับ 2 นะคะ เลขไหนที่มากกว่ากันลูก ที่นับทีหลัง เก่งมากค่ะ 16 มากกว่า เพราะ 16 มีตั้ง 2 หลักเห็นไหม แต่เลข 2 มีแค่ตัวเดียวหลักเดียวนะคะ นั่นแหละคือ 16 มากกว่าแน่นอน อ้าปากกิน 16 ไปเลยลูก ต่อไปข้อ 7 ค่ะ 12 ลบ 6 กับ 12 บวก 6 นะคะ เรามาลบเลขข้างหน้ากันก่อน 12 ลบ 6 เจอเครื่องหมายลบกำมือลูก นับ 6 ให้ถึง 12 เลย 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 ถึง 12 แล้วดูที่นิ้วเราได้กี่นิ้ว ได้ 6 นะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปเลขที่อยู่ข้างหลังกันบ้าง12บวก6ชูอะไรดีคะชู12หรือชู6ชู6ชูขึ้นมาเลย6นิ้วนับต่อจาก12 12แล้ว13 14 15 16 17 18ได้18นะคะใส่ลงไปเลย หนูดูระหว่างเลข6กับเลข18เลขไหนที่มากกว่ากันลูก เก่งมากเลย18มากกว่านะคะเพราะว่า18มี2หลักส่วน6มีแค่หลักเดียวนะคะ อ้าปากกิน18ไปเลย ต่อไปข้อ8ลูก215เห็นไหมลูกเลขข้างหน้าคือ215อาราบิกนะคะและเลขข้างหลังคือ215ไทยนะคะมีค่าเท่ากันไหม มีค่าเท่ากันเลยนะคะให้หนูใส่เครื่องหมายเท่ากับไปเลย ต่อไปข้อ9ลูกนะคะข้อ9คือ109นะคะเลขที่อยู่ข้างหน้า109และเลขที่อยู่ข้างหลังคือ901นะคะ901อย่าลืมว่าเลขถ้าเลข1อยู่ข้างหลังก็คือเปลี่ยนเป็น1นะคะ901เป็นเลข3หลักเหมือนกันใช่ไหมลูก มีหลักเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นหนูต้องดูตัวที่อยู่ข้างหน้าเยี่ยมมากเลยค่ะ เรามาดูก่อน109เลขที่อยู่ข้างหน้าคือเลข1ถูกต้องไหมคะส่วน901เลขที่อยู่ข้างหน้าคือเลข9นะคะ ระหว่างเลข1กับเลข9เนี่ยเลขไหนมากกว่ากัน เก่งมากเลยเลข9มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเลข9เนี่ยจะต้องมากกว่า901จะต้องมากกว่า109ถูกต้องไหมคะอ้าปากกิน901ไปเลยลูก ต่อไปข้อ10ค่ะ เลขที่อยู่ข้างหน้าคือ257และเลขที่อยู่ข้างหลังคือ752เป็นเลข3หลักเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นหนูต้องดูตัวข้างหน้านะคะแต่ถ้า มันไม่ได้เป็นเลข3หลักเท่ากัน มันไม่ได้เป็นเลข3หลักเหมือนกันหนูจะทำขีดข้างหน้าเหมือนที่คุณมีนบอกได้ไหมไม่ได้นะคะแต่อันนี้เห็นไหมเป็นเลข3หลักเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยหนูก็ดูตัวข้างหน้าได้ ขีดเลยเลขที่อยู่ข้างหน้าของ257คือเลข2และเลขที่อยู่ข้างหน้าของ752คือเลข7นะคะ หนูดูแค่เลข2กับเลข7เนี่ย เลขไหนที่มากกว่ากันลูก เก่งมากเลยเลข7มากกว่าก็แสดงว่า752เนี่ยมากกว่า257นะคะอ้าปากกิน752ไปเลยลูก หน้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆไม่ยากเลยเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ทำแค่3หน้านะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ